ไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้า ไม่ลืมรสรักที่เคยฝากฝัน
สวัสดีครับ วันนี้ก็เราสองคนจอห์นสันและสันจร เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็มาทำภารกิจแทนป๋าขาวนะครับ เนื่องจาก ป๋าขาวก็ติดภารกิจนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามารีวิว ร้านค้าในตลาดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอบดึกเราก็จะเล่นดนตรีด้วยนะครับ ปกติพวกเราเล่นกันทุกวันพฤหัสนะครับ แต่วันนี้เราสองคนก็ มา วันเสาร์ด้วยแทนเป็นเฉพาะกิจนะครับ แทนป๋าขาวเพราะว่าเนื่องจากป๋าขาวติดภารกิจ เดี๋ยวเราไป ชมกันครับผม
ก็ไม่ลืม ไม่
เป็นบรรยากาศตลาดของเรานะครับ
อ่าฮะ
ที่หนองแปบนี้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาเดินชม
อันนี้ เราอยู่โซนอะไรครับอาจารย์อาหารไหม
ก็ โซนนี้ก็เสื้อผ้านะนี่ก็มาเป็นของกินนะครับใช่
อาหาร ของกินครับ
ก็วันนี้เรามาทำภารกิจต้องขอย้ำนะครับ แทนป๋าขาวนะครับ เนื่องจากป๋าขาวก็ติดภารกิจนะครับ
อืม
ทุกวันเสาร์เราไม่ได้มานะปกตินะครับเราจะมาทุกพฤหัสนะครับ
ใช่ ครับ
แต่วันนี้ก็เจอกับเราเป็นกรณี เขาเรียกว่ากรณีพิเศษนะครับ
กรณีพิเศษครับผม
ผมเพราะว่าป๋าขาวติดภารกิจเดี๋ยวไปเชิญชมกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ร้านค้ากันนะครับ ในตลาดหนองแปบของเรา เดี๋ยววันนี้เราอยู่หน้าร้านเสื้อผ้ามือสองนะครับ ผม กับ น้องๆสาวๆสวยๆเดี๋ยวเชิญจารย์บิ๊ก
ให้ผมเหรอ่ะ
สัมภาษณ์หน่อยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ขายอะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำตาลค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพักค่ะ ชื่อออนค่ะ เพลงค่ะ
เพลงนะครับโอ้โหชื่อเพลงด้วยนะฮะ
อันนี้ขายอะไรครับ
ขายเป็นเสื้อผ้ามือสอง
มาบ่อยไหมครับ
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับผลตอบรับดีไหม
ก็ดีค่ะ
ไม่ได้มาทุกวันใช่ไหมครับ
ไม่
อืม
แล้วจะมาทุกอาทิตย์ไหมครับต่อไป
ก็ไม่แน่ใจค่ะ
ก็ไม่แน่ใจใช่ไหมครับ เจ้าของตลาดใจดีนะฮะใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อใช่ <laughs> ใช่ครับ
ไม่ลืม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 
เสื้อมือสองนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ ดีมากเลยนะจะหน้าหนาวแล้วนะครับเนี่ย
ใช่
ตัวละ50 บาทเองนะครับ นี่นะฮะ
โอ้
นี่ป๋าเจ้าของร้านนะครับนี่
มีมิกกี้เมาส์ บักบันนี่
ราคา35 30
กุชชี่
50 60 85 ตามเกรดเลยนะครับ นี่โอ้โห
ใกล้จะหนาวแล้วครับ
เดี๋ยวจะหน้าหนาวนะ ดีมากเลยนะครับ
ผ้าดีด้วยครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
มีแบรนด์ก็ที่เห็นโดนๆนะ มี กุชชี่แต่ผมไม่แน่ใจว่าอะไร
นี่มันกุชชี่นะเนี่ย
ใช่ แล้วก็มีเบบี้บูม อันนี้เบบี้บูมผมไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่า มันเป็นเหมือนผมไม่แน่ใจนะ มันเป็นเหมือนโมเดลของเล่นอะไรสมัยก่อนนี่แหละ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ
Old Navy นะครับเนี่ยสวยมากเลยนะฮะตัวนี้
ผม ไม่ชัวร์นะ
Old Navy นะฮะ
ยี่ห้อนี้ดีนะยี่ห้อนี้ดี
ใช่ใช่ครับ
ของทหาร
ใช่ครับผมสวยมากเลยนะตัวนี้ก็เชิญนะครับสำหรับ บรรยากาศตลาดหนองแปบช่วงเย็นแบบนี้ กับเราที่ วันอังคารพฤหัสและเสาร์วันนี้วันเสาร์นะครับ
ใช่ คนเยอะมากครับ
วันนี้เราก็มารีวิวแทนป๋าขาวนะครับ เจ้าของตลาดของเราซึ่งวันนี้ป๋าขาวปกติจะต้องมาเองนะ แต่ว่าติดภารกิจนะครับ ก็ เราก็มาเป็น กรณีพิเศษนะครับในวันนี้เดี๋ยวก็เราจะขึ้นเล่นดนตรีด้วยนะครับ วันนี้ก็ติดตามชมปกติเราเล่นเฉพาะพฤหัสนะครับ อยู่กับน้องๆนะจาก
อ่า
บุรีรัมย์ University ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะ
พิทยาคมใช่ค่ะ
ชื่ออะไรวัยรุ่น
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเยนค่ะ
น้องผู้หญิงนะครับ
น้อง
จีน่าค่ะ
จีน่านะครับวันนี้
มาเดินบ่อยไหมครับ
เพิ่งมา
เพิ่งมาตรงนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่ามาซื้อของอะอาจจะมาบ้างประปราย
ครับอ๋อได้อะไรครับวันนี้
วันนี้ได้กระเป๋าเป็นกระเป๋าของ วงเกาหลีค่ะวงไอซ์แล้วก็เป็นเสื้อผ้าค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับเนี่ย
ม.6 ค่ะ
โรงเรียนอะไรครับ
ม.6 เหมือนกันค่ะ
โรงเรียน บุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ
บุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ
ไปเรียนที่ไหนต่อม
โอ้ย
ขึ้นอยู่กับว่าติดตรงไหนขอเนี่ยอุบไว้ดีกว่า
อ๋อครับเรียนอะไรกันเนี่ยเรียนวิทย์คณิต
เยี่ยม
ศิลป์ค่ะศิลป์ภาษา
อ๋อศิลปภาษา
อันนี้วิทย์คณิตค่ะ
อันนี้จะไปเรียนต่อไหนครับเนี่ย
เอาอุบไว้ค่ะ
ดูไปเนาะโอเคฮะก็วันนี้อยู่กับน้องๆนะครับ จากบุรีรัมย์ที่มาเดินตลาดหนองแปบเพิ่งมาเนาะ ยังไงก็มาทุกอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ไหม พรุ่งนี้ถ้าจำเธอไม่ได้ ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าความทรงจำฉันเลอะเลือน ในวันที่โดนเธอทิ้ง เรื่องนั้นไม่เป็นความจริง ทุกสิ่งเป็นเพียงฝันไป ถ้าความทรงจำฉันเลอะเลือน คงไม่เจ็บปวดหัวใจ พรุ่งนี้เช้าวันใหม่ มันคงสดใสกว่าเดิม กว่าเดิม ถ้าลืมเธอ